YO WHAT'S UP guys ทำให้ก้มครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวน้ำตก ยือลาแปนะครับ ก็ อยู่ที่ตำบลสุวารีนะครับ น้ำตกต้นไทรนี่ก็จะเป็นทางเข้าของเขานะครับ ก่อนอื่นก็ ขอให้ทุกคนที่รับชมคลิปนี้ก็ ขอเถอะนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับผมคอมเมนต์พูดคุยอะไรก็ได้นะครับ เพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อๆไปนะครับ โอเคครับ let's go ตอนนี้เราก็มาถึงที่น้ำตกแล้วนะครับ เรามาวัน ฝนตก แต่ตกไม่หนักมากนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรา ขึ้นไปข้างบนนะ โอ้ยผม ไม่ได้มาน้ำตกที่นี่ นานมากแล้วนะครับ กี่ปีแล้วผมก็จำไม่ได้ ทั้งๆที่แบบอยู่ใกล้บ้านประมาณ 10-15 กิโลเองนะครับ วันนี้ฤกษ์งามยามดี วันฝนตก นี่ โอ้แต่วันนี้ไม่ค่อยมีคนนะ โอ้ทางขึ้น โอ้ ตามันน้องให้จำไปเลย Agak lah weh.
ขอเสียงหน่อย
ขึ้นไปอีก น่าจะลำบนนั่นแหละ โอ้
เดี๋ยวไม่เอาก็เดี๋ยว อ้าวไปทำไมยิ่งอ่ะ อร่อยน่าฉันทำเรื่องเรา
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา present ครับ
แน่นอน ไอ้จะลงรูปอะไรดูอาจารย์มั่งนะเนี่ยแขนสั้น
ไม่ลงไม่ลง
ถ้าแบบโอเค
ไม่นกมา
โอ้
หันหน้ามา จะพูด
ว่าต้องร้อยโชว์วะเราบอกว่าเราไม่ได้อยากโชว์
หันมา ตอน present ไม่มาเข้าห้องเรียนนะคะแต่พอเรียกให้มากินข้าวคนแรกค่ะ
ใช่ครับ ทำยังไงก็ได้ขอให้ไม่ติดไอก็พอ
ไม่ติดอยู่แล้ว ถึงพ้นเนาะ
เมนูวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ
อร่อย
มี น้ำพริก
นรก
อันนี้จะเป็นปลาทอดนะคะปลาทอดนี่เลย
ไม่บอกก็รู้นะนี่คือปลาทอด
ใช่ใช่
ข้าวบูดูใช่ไหมวันนี้
ใช่วันนี้จะเป็นเมนูข้าวบูดูค่ะผัดต้ม
ว้าวเพื่อน มากันครบแล้วนะครับพร้อมกับอาจารย์
ไม่ใช่คนสำคัญ
อันนี้ทอดปลานะ
ค่ะ
แผนกทอดปลาสุกยัง
ไม่มา ไม่มาเดี๋ยวมาเพิ่ม
เยอะแล้วค่ะ มันสุกกันไหมแล้วอ่ะ
นี่เหรอ
มันไหมเหรอ
โอเคเอาละครับ ทอดเป็นหรือเปล่า
โอเป็น
นี่
เป็นแรงมากเหมือนกัน
นี่ ไก่ย่างในตำนาน ช่างไก่นะ จะสุกไหมวันนี้นี่
จะได้กินไหมวันนี้นี่
สุกไหม บรรยากาศดีฝนไม่ตก
หนึ่งสองสาม แม่ยินเดี๋ยวอาจารย์ธนภัสก่อน
อาจารย์ยืนเฉยๆก็พอ
วิโกโปเลยเหรอ
คือตัด
ระวังตกนะ
รักกัน
บอกตัวเอง
รักกันใช่ ระวังตกนะ
บอกตัวเอง
อีกนิดเดียว
โอ้
เราได้อยู่อันอะไรป่ะ
เยอะเยอะเขียง
กิ่งไม้ต้นไม้เล็กๆกัน
อาหารน่ากินมาก
ต้นไม้เล็กๆ จะมาปัดแมลงวัน
อีเดียปะดอกจริงๆตรงนี้ได้อีกหนึ่ง
ทำอะไรดี อ๋อ เอสโซเจ้า เอสละ
ตอนนี้เราก็กินอิ่มเรียบร้อยแล้วนะ โอ้ก็3 โมงเย็นแล้ว น่าจะอาบน้ำ แล้วก็ เดินทางกันกลับบ้านนะครับ โอ้ ลูกปลาเยอะมากเลยนะ ยังไงก็เหมือนเดิมนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ